ดีพี่น้องหลังจากซาวตีบเดี่ยวให้เดี่ยวหน้าเลยรกัสิเขามาในเมืองน,อน้องมันบังเอิญมาเงินเดือนออกแน่พี่น้องก็ได้เขามาซื้อเนี่ยเอากินน้องมาให้เม่แล้วซาตีบกามาเด่นน้ำหมูอยู่เพื่อนพัน,นยุปากเซ่เนาะซาสินสนิมพากันมาเก็บบังหน้าพี่น้องบังหน้าโกพ้พนได้ได้บางเมียผัวนี่ เอฟซีซาตีบเติมกันดับบอบไปเายคลิปทะาลเมือพี่น้องเอ้ยโอ้โหมาสิถ่ายเอียงเนาะ <c oughs> มืัอนี้มีโอกาสว้ามาบักใหญ่นึงมืัอนี้มีโอกาสในเขามาในเมืองพี่นอ้องก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งน่าดนเลื่อนโมเมื่อกี้ปักหน้าเอามันโดนมาขึ้นนีนพายุเข,ขาฝนตกแฮ้ยลมก็พฟ้าลมเื่อกี้ปักหน้าออมาก,กินเนื้อพี่น้องนี่ ป้าคักะน,นี้มีกบักหน้าอยู่กับเพืเ่ออันหเออม,มักอันไหนกะน,นี้บพพอพี่ฟาพี่น,อน,น,น,อน้องม,ม,มา,งงเ,า,มามบเบิ่งอ,อันนี้มักอันนี้เคยกินบ่พี่น้องไ่ยังก็เสียวซื้อมันอีบักตะดิ้งปิงเข้าวะนี่ขบเบิดเด้อเกิดหน้ะซาซินอันนี้คือเกิดหน้ะสาวเด้อพี่น้องหมูซาอู่ตีพึ่นมาผักอยู่นี่นะพึ่นมาเห็ดเบีย้ยพี่เสะ โอ้ยุ่งร้ายเลยแก่คอสิปิดมากกิสมนี่สมนสมั้นนี่พี่น้องก็มันเป็นแน่นีนเนาะเอาคือใบบักยกุนี่เนาะสินห้าแม่นบอกอ้าพี่น้องคือม่นคือใบบักยกุแผลห้ากระสังเกตยุ่งร้ายเลยโอ้ป็นตะม่วนเด้อเหือนเดานี่ทางหมักอันเน่า มักศิลาก็มีศิลาบานมาในสิ่งสมบ่พอดีกินป้าพี่น้องเอฟซีดาชิ้ก็เห็นหน้าหมูข่อยทิ่เราเป็นแผลทไหนพี่น้องเิ็หน้ำมาในเบิรงกไหนพี่น้องบ้างนี่ย้ายเซเวเตียบกับหนาเอาก่อนเอากระพิธิมทั้งบักหน้าอยู่พุ่นที่บะนี่เบอร์ายหลอกเสี้ยว มูซาตีเลยพี่น้องทุกข่านยานำกันตั้งปตะปทมประทมหนี่โอกาสได้เขามาดินน้ำเพลินเลยมานี้มาแหวนดินเนาะนี่มันซุกเนาะกินมาทอดแก๊บไปคา้ายู่ตลาดที่เสี่ยวเออมันซุกค่ะก๊แม่นมักหนาา้าเอาอันนั้นละค่ะถือราะสวงพระาะว่ามันเป็นยะมันนาะมันลาย เดี oh, ๋ยวเขาสิเอาทงมาเก็บใส่ก่อนโอ้บังพี่น้องบาตหนึ่งพาสิเก็บปากหน้าเอาก่อนหน่วยใหญ่ไอ้ดีเนาะสินป้าอีเมสือด๊อกเป็นโลอมาไว้กินอยู่ในตู้คือกันปากหน้าเขาคลายปากหน้าอายังว่าซื้อมาันหนาวน้อยหนาวอ่ะทำไมเก็บมาเอาทงเดินมาหนัาผูไปถิ่มไปผู หลังจากลำหน้าได้เหรก็เพราะว,ว่าสิชชาคลิปอียงให้พี่น้องเลยเบิง้งมาในร่องคลิปซีหามื่อและเลืมกันแล้วบอเอฟสี่อยอวันนี้ข้าสิเขาไปอันนั้นพี่น้องไปในเมืองไปทั้งที่ว่าสิไปน,นั่นบัดเนาะกระปุกไปฟูแคสหมัดแคนอยู่วัดก็เขาก็ไ,ได้ทำบุญโดนแดงฮันเลี้ยงวะหนานได้ขนาดได้ฮนะเนาะ เดี๋ยวกูสิเต๋อมาซีดามึงไหนจัาหน่อยฮะสิมานั่งกินสมก่อนจัาหน่อยอยู่อยู่หน้าบ้านเดวก็ไปเบิ่งหมากันน่ะนี่ครูหมาเคยพักม่วงกับีนี่พี่น้องเนี่ยนี่ซาตีเป็นคนมากินสมอยู่เพื่อนฮะมึงมีเหตดแนวสิกินสิมด้วยปหาต์่อยมาขามมันมึงมีบอดปูกับท่นซาตพี่น้องดินเพื่อนซาตีมันแคร ไหนเป็นทงนะผู้น่ะป่ะต่ฮะก้อยเตรียมวัคซีนสมจังหน่อยองก็เน้อยหนึ่งกับเป็นมึงเนี่แต่สะออนเนาะขันหอดที่ามันเป็นแต่กะเน้นน้อยหนึ่งกับเป็นทุกวานกูมิเต็มักหน้าเอาน่นได้สิมักหน้าอย่างมาเปิดอก้นนาก็เลยปากหน้าซีบอ่เออมาคุมกันนี่นี่หนาว้านเบนเนาะ อยู you. So you sure? <laughs> so ่ปากเซพี่น้องแต่บ่ทันหอดในเมืองย่งอยู่นอกอยู่มีเสื้อตีเก็บหมากอันนี้หมากนอดพี่น้องอาจจะเอิ่อนมาหมากนอดนะแต่ทางหวานเขาเอิ่นบางคนก็เอิ่นหมากขี้กาหมากขี้กาแล้วสิมึงเอิ่นหมากอย่างนี่มีเ้าจะเป็นนางกีส่งอยู่นี่พี่น้องเก็บหมากตัดดินปิงมะนาวไากินก็สชีสว่างบาเพื่อนี่มันเก็บ ก็จริงๆเออมันสมพี่น้องคือการกับบักเพื่องเว้ยป้าบักหน้าของอะไรเป็นทงปุ๊บป้าเมีคือดีใจได้แล้วบักหนาว้าไรบันนี้เมียสาตีเพียงบ้าือพอไปหาหน่อไม้มาให้มันแน่เพิ่นบ้ามึงไปเอามาเก็บเป็นนอตตะน้ำมันพอเบัร์นงูซาตีพิษต่อยบักม่วงเนาะโอ้ม่วงคุณว้ายใหญ่เลยเออ กน่น้อยมีบอกินมาเบิดแล้วนี่ก็ดีหมักไหมึพี่น้องนี่ใส่พร้อมกันอ้เดีจดีกมันหลบพี่น้องเอ้ศิรภาพถิ่มแต่กปรจกนอเออมันกีดนะิเดโกะมัน่วมาผูปลายมันอยู่ผูกนีุ่กหมาเค้มาข้ามก็มีข้ามบานวันทีิ Ba khăn kim soup kia bay mẹ suốt tục nga mẹ năm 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 mẹ này mẹ năm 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 mà năm mẹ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  năm vậy thì. ป้าอลไเป็นทวงบักนาวนี่ถ้าบางตอนซาติสโก้อยเจียวมากินได้พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องมาถ่ายคลิปไลนเหมียวพี่น้องเออวันนี้ให้มากินสมกันนะว้าโมซาติพี่น้องท่างจ๋าอกมาเก็บบักนาเอากับบักอะไรบักอีซังก็กริ่งปิงเออตระดิ่งปิงถ้าสมานางกินสมนะพี่น้องจักนัดเยี่ยมค่ะจิป้ามาเลย หนอดมักหนอดมากินเดี๋ยวบ้างจักอันนี้คือมักหนอดไม่ะม่ขีกาเนาะมักหนอดมันเป็นเป็นหน่วยหน่วยซี่อันนั้นซี่ดำๆหนามมักหนอดมันดีเอ๊ะกูมาหยาเลยครับไปทำไมนี่สิบว่านีเป็นแบบมันเหี้ยที่ยาวอุ๊ว่าตอนยังหน่อยกูไปยู่เลยใช่หรือยานมากอันนี้เหรอดูใช่กับไปหมุนเอา เปนะเปอกนะ้วโอ้ยเกี๊ยด้านน้ำนี่สมไปสมนั้นนี่สินี่พี่น้องเอาเกี่ยวใส่น้าสิ้นตาหน่อยอะไรนี่พี่น้องเอ้ยได้เจ๊มาเด้อพี่น้องกี่สมมีโอกาสได้เข้ามาในเมืองอังมือนี่ จะได้มาเดินน้ำมูกพี่น้องนี่ดิมาตาเซีนสมคักสมเนิเลยครูสอนสกัดเมากี้น้ำน้องนี่เรากวรนะนะออแต่เนี้ยสุดกันที่สอง มาคิวอ่ะพันได้โอ้สะชมต้องชิดออกมากล้วหรือเปล่าแต่ดิด้งปิงคือหมักเพื่อ,องไงเนาะที่หมักที่หมักใหม่หลายอย่างคือจะหมักม่วงหมักอันนี้ใครคนดีชวนกินไหมคันเป็นซาติตีเหนพี่น้องดูเพื่อนกัน ข้าเนี่เอากินรู้สึกว่าเป็นมากินโมตะกี้โยกาซาโปฮค่ะเดี้ยวตำมะคุงเดี้ยวนั่นเดี้ยวนี่ยู่บี้มาค้างกับมาค้างมาตำเฮ้ยตำหน่อยเลยตำมะต้องตรงนี้มาดักเจอใน้ที่ค่ะนี่ค่ะโอ้ทนบอกนนั้นเฮ้ยมันเกาอมันเป็นเฮี้ยวมันเป็นถุงหงเล้ยวมันล่นมาวะ กูนี่ตะหล่นน้ยน่อแม่แหละกูปาดนแหละแม่ว่มันหล่นมันอยู่ในโกกันนะนัำขังในโกกมันปาเออคือกาะคมักพื่อังบ้านเฮากะเออมเครื่อังจ้าเป็มเรื่อพี่น้อง ปวดชมเลยชิเอ้ยงำมเมันฉมแหงจังเก็บท้องมาสมบัติมักหมองคือว่านเช้าตีบกุยี่โมพี่น้องเลยก็ได้คำมาในเมื่อเหมือนสิมาเปลี่ยนดอกเขียวไหมเนาะมาดึงเขียวเป่นมาแบี โมงก่อนยังสิไปพี่เนาะเพื่นท,ที่ถ้าเพิน่นมาตวัวศิสิพากันไปบัดไปเฮ็ดบุญก่อนพีน่เ <c oughs> นาะทั้งใค้ทั้งหน้าได้นะพ <c oughs> <c oughs> ้นตกพี่เนางเลยอ๊แงแงงขนิวเขา กกใหม่จันโดมทางเมื่อมานน้ำขึ้นน้ำประจักษ์ที่บ้านแล้วกินแล้วที่เขาผ่ากันเขาไปในเมืองน้อง มูว่าสิเขาไปยังไหนถ้าเบิง้งพี่ตามึงขีบเพเลยพี่น้องพี่สมก็สมกะยะักะยาลิบกัอยากถ่ายไปขอ,อกันอยู่ในเมืองเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้เขาสิ่ากันเขาในเมืองนากตะปูตะาหูว่าสิไปไซนะ้ะงถาเบิง้งเข้าสิเขาไป นนี้เขาพากันมาหอดหานกาแฟ่ในเด้อพี่น้องมกินขนมขนมยังหนึ่งซื้อมันป้ากึ่งตาเสบอันนี้คิ้วอันนี้เค้กขนมเค้กไทยไทยไก่อะไรป้าแบกินน้ำพี่น้องแล้วก็ซื้อผ้ากันไปทำบุญเนาะให้มาท์เครปก็คุรายวดอันนี้ก็คือคาเฟ่เนื้อพี่น้องมาได้ ยาบาลมกินน,น้ันโเกดมีโอกาสได้มากพักผ่ออยู่ในเมืองเหมือนนี้สินะขอ้อขอเป็นในเมืองนึ่งื่ไป <c oughs> เดี๋ยวกินน้ำก่อนแต่ก็สิพากันไปเนาะ เท้าสิผ้ากันมากผูกแขนเนาะพี่เนานะผูกแขนกับขบวนเนาะให้ผูกแขนให้เอาเด็กกามาทำบุญเนี่ยไหนพี่น้อง,บ,อาาบ,องบรีมาเต็งเต้นันโร่นเนะาะสถิติมากมากผูกแขนเห็ดบุญอยู่นี่แหละแต่ตอนหนักกระถ่ายพี่เนาะในเบื่องเนาะนนะมากะโม่เ้าสองคนเลยบัตรทำงานเลยพี่เนาะมีหูปัดลายอย่างเนาะตอนนี้โคตรกามาลาไอยู่พี่นเนาะก็จะขี่เด็ดง่ายมากเพราะว่าฝนมันตกเนาะนี่ฮน ซาตีบาสิเมือามา่อมันอีเลยพี่น้องแต่ว่าเหมือดพ้นแห้งเมื่อนี่คือสีแขง็งพ้นเปียกหมดยอดปไปแล้วหาเสื้อผ้ากันเขาไปข้างในเนาะเพราะว่าคือสีคิ้วลายพี่น้องเขาสีนัง่งขานังขาร่นเติบเนาะขันคำกระยานโบเรเมื่อวุ่นจักเพราะว่าปั้นชิ้นเนาะมือ,อนเนาะเป็มน,น,นมาลายเนาะ ยาสด็สิทิ์ไทยต่องร้างในเบิองหาใหญ่พี่น้องงายมากอันนี้หุบหุปั่นสางว้าวหาเนาะสางก็หลอกบัวอันนี้พระเนองบัดจะเป็นบัดแคมคลองเนาะเดี๋ยวาบัเดี๋ยวสด็สิทธิไปเบิองหุปั่นซัดเนาะนี่ค่ะนี่หลายอย่างไปขอไปไหนกี่โมงห้าสิไปเอา เทียนเนาะเทียนกับเราเดียวกับเทียนคันหานาะพี่นอ้องขึ้นไปหาอาจารย์ผู้วา่าแห่อยู่ทางเทิงเนาะนเ้อคุณจีฟแค้อนหายเด็กกับเขาเอ,อินอยังมาเสี่ยวเจิมบ่เจิมใสม่้อผ้ามือเนาะพี่นอ้องาสว,วยวันธรรมดาคนร้ายวันจินเฮงร้ายด้วยนี่เมียนเส้าตีบยากมากอ้กคุณม,มาพาไปเนี่ยคุณมา,าอู้ เจ้าล็อกใหม่ป่ะไปเบิ่งข้ังเนาะให้จังได้ก็สิถ้าเฮาไปเอาอันคันเนาะพี่น้องคันเทียนเพิ่นจะเห็ดไหวเป็นบอนเป็นบอนให้แม่ออกมาบูชาเอาไปอันเพิ่นเนาะ นันหากับตัวดิเจอที่อนคันหากับงินนอกพี่นอกเขาสิไปบูชาเพื่นให้เพื่นผูกแค้นหาแต่ว่าสาตีปทายขางในเด้อเพื่นบหับอนุญาตให้ทายหูเนาะเพ่นติดใส่นะะเาก็สิทายได้อยู่ขางนอกอมัดแค้นแล้วก็สิพากันเมือ่นอนพี่นอกหักพ้นหาสิโตกแล้ว <laughs> นั่งทายบาัตรยามพ้นเนาะบาบดโตกกดิ พี่น้องยังออกเพราะว่าคนอยู่ในอียงร้ายเนาะพี่น้อง่นมากฝูเขนอตอนนี้ห้าการฝูกเขนนะ้ำพิ่นเด้อนะซาติปได้ขอขายฝูกเขนนะ้ำอาจารย์เพิ่นเอาเมื่อห้อีเมยแล้วก็มัดแขนอยู่หวนนะเนาะเดี๋ยวเราสิไปถ่ายอันนั้นแขมคองให้พี่น้องเบิงนะ่งเนาะพ่นกับโต๊ะพี่น้องเลยอันนี้เมื่อเพิ่นเจอไหมครับเดี๋ยวซิฟากันไปเบิ่งนี้ค่ะปะหนเอาเอาคันไปส่งเพิน่น มาได้อีเมลกับบ้าเขาผายบุกแคนมันเลยบันไดเล็กเสื่อเออเป็นหาได้ต้ะพี่น้องห้าสิบผ้าพี่น้องบู๊คือกันผ้ากับบริษามเพื่อนเนาะฝนโตพี่น้องมึงง่นฝนแน๊ะรัดท่าเอาตีตอวนมืงอะมีนี่มั้พี่กันผ้าพี่น้องก็บางจำคอนกุ้าฝ่าหอเห็นบ่จำข้องขึ้นได้ละอายเอียงหอ ห้าหองบ่พี่น้องเพิ่นอะไรเนาะลูกพญานาคยุ้ยเข็มคองสวยเดี๋ยวห้อยยางมาเบิ่งอันนิเข็มคองก็จะห้าปลาโอ้ฝนกต่พี่น้องเอ้ยฝอยู่เขาฝนตกคุ้มนาะน้ำคองไหลแหงอดีตวันนี้ซาละวันเด่นของการ ้องการแาบอยู่นี่เนาะพี่น้องอันนี้ขั้วตัวห้องคีม่าเดี๋ยพี่น้องขั้วขามนังเสื้อขั้วขามไปปัก์เซ่ลองฟังนะฝั่งนั้นอยู่ปักเซ่เด้อพี่น้องฝั่งนี้อยู่คันแยงเพิ่นธุทองฮะอยู่นี่แหละเอออยู่นี่เออว้าวมาจากนี่แหละไปพี่น้อง อาพี่น้องตอนนี้เข้ามาตั้งแต่นฝูแครน้ำอาจารย์พี่น้องเพิ่งจะเจิมไห้แล้วก็ฝูแครนไห้แล้วก็อวยพอดเอี้ยงเี้ยเด็ดมุดเพิ่งเอาโมโหน้อเอาสีพากันเมื่อไดเด้อพี่น้องตอนนี้ก็พ่นโต๊ะนะก็สิแขกงออกเมื่อเด้อฝากพี่น้องเบิ่งคลิปซาวตีเป็นกำลังใจให้เด้อมาทำบุญในบ้านวาสีนี่ยาะดิเลยล้าขึ้นเนาะฝากพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย